อ๋ออ่ะพามาดูบรรยากาศท้องท้องนา เห็นบ่คุณเออ
แดดดีคัก
ตอนนี้นั่งอยู่ในเถียงนาเห็นบ่แก้ว <laughs> นั่งอยู่ในเถียงนานะครับ ตอนนี้
ไลฟ์สดบ่
แดดร้อน
ไลฟ์สดบ่
บออีกวิดีโอคลิปวิดีโอถ่ายไว้อยู่มื้อนี้มาหยังแก้ว
มาดกหญ้าจ้า
มาดกหญ้ามาดกหญ้ากับไผ
ดกหญ้ากับพ่อแม่จ้า
แม่อยู่ไสบัด
แม่อยู่
ไสแม่
แม่อยู่ข้างหลังสุดเด้จ้าบ่ยอมกลับมาบ้าน
<laughs> เอากลับมาบ่บ่ยอมขึ้นเถียงกันนะ
แม่จ้ะ
เออแล้วอีหล่าได้มาซอยแม่บ่นี่
บ่จ้า
อีหล่าเฮ็ดหยัง
อีหล่านั่งเล่นโทรศัพท์จ้า
โอ้โห
อ้าวก็มันเซลบ่ได้เนาะ
เป็นหยังคือซอยบ่ได้
กลับไปไปซื้อของเย็นๆกินอยู่ดอก
หือ
หือ
โอ้สามล้อยังลงมาโอ้ท้องไร่ท้องนาบรรยากาศดีคัก
เออ
ตอนนี้นั่งอยู่เทิงเถียงกับน้องแก้วตาเอ้ย
น้องว่าติ
หือ
น้องจะแบบ
น้องแก้วตา
อย่าให้ อย่าให้คนเห็นคนนี้เด้อจ้ะนี่แม่จ้ะคนนี้แม่จ้ะที่แม่เหนียวคักนี่จ้ะ
นี่ บ่อปลาหนองสา
พ่อป๋าน้องซาแม่ยังดีคัก
เออ
โอ๊ยพ่อ
แดดร้อนบ่อยากออกจาก
ให้แม่เอกให้
เถียงนาเลย
แม่พ่อตะละให้นี่อ๋อหอไอให้แม่เอกให้อันดิ
อืม
หอไอให้แม่เอกให้
ไม่เอกให้ไม่โทรถึงให้
ให้พ่อเนี่ยบ่ฮู้ไปเล่นนั่งเล่นอยู่ก่อนเด้อจ้ะ
ไม่โทร ไม่โทรให้
ขอนอยู่ทางนี้พ่อเป็นอยู่ในคอนแล้วพ่อเป็นอยู่ในคอนแล้วเด้อจ้ะ
เฮ้ เออน้องแก้วตามาร้องเพลงให้ฟังกันนะน้องแก้วตาร้องเพลงเป็นบ่
บ่เป็นจ้า
ฮะ
ร้องบ่เป็น
เอ้ยแดดร้อนคุณนะแดดร้อนแดดร้อน
บรรยากาศดี ดีนะคะ
อืมลมเย็นดีนะ
สงสัยว่าจะเป็นอย่างมันคือไม่ควรจ้ะ
หืม
สงสัยว่าจะมันคือมีขวนเพราะว่าพรุ่งนี้พินละเอาอหย่างวะ
หืม
กะละมังมามาไล่ยุงจ้ะจ้ะ
อู้แม่ไหม
อ๋อไอให้ไม่เอกให้
ของนาแล้ว เออเอา ให้เบิ่ง ทงหน้า เขาก็มีแต่หญ้า
ใคร อืมแต่หยาก็บ่งจ้ะ
มาลาก่อน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
จบแค่นี้นะครับ